จริงๆทรงดีอยู่แล้ว สัดส่วนก็ถูกแล้ว สัดส่วนโดยทางการแพทย์นะก็คือ1:3ข้างบนเนี่ยต้องบางกว่าข้างล่าง และข้างล่างก็ไม่ได้ดูหนามาก <laughs> เอาจริงแฟนชอบแล้วใช่ไหม
มันไม่รู้หนูแค่อยากลองว่ามันชุ่มชื้นจริงไหมอยากทดสอบ
มีคนไข้บางคนแฟนจะไม่ชอบให้ฉีดฟิลเลอร์ปากนี่เราต้องถามก่อนว่าจริงๆแฟนให้ฉีดหรือเปล่า
แฟนไม่ซีเรียส
อ่ะความเป็นกระจับขอบเขิบอะไรชัดอยู่แล้วเพราะอายุยังน้อย คือฟองเคยเจอคำว่าปากแก่ไหม
เคยเคย
อายุเยอะๆอ่ะขอบมันจะไม่ชัด ข้างบนมันจะบางเพราะมันขาดคอลลาเจนขาดความชุ่มชื่น
อืม
แล้วมันก็จะงุ้มเข้าด้วย ปากคนแก่มันจะงุ้มเข้าแบบเนี้ย เขากระดูกตรงนี้มันก็จะก่อนตัวหมดเลย ฉะนั้นอายุแบบเนี้ยปัญหาอย่างมากก็คือมาด้วยเรื่องแห้งตกร่อง นะอาจจะดื่มน้ำน้อย คอลลาเจนอาจจะยังไม่ค่อยเสียมาก กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาเรียกอะไรอะปากบางนะอาจจะเป็นบางมาตั้งแต่เกิด ดังนั้นวันนี้ถ้าจะแก้เคสของฟรองก์เนี่ยจะแก้แค่ความชุ่มชื่นพอทรงไม่เปลี่ยน ฉีดให้ไป ดังนั้นถ้าเราวางฟิลเลอร์ไว้ในปากทั้งหมดเนี่ยตัวฟิลเลอร์มันเป็นไฮยามันก็จะสานตัวแล้วมันก็จะอมน้ำอย่างนั้น ฉีดครั้งแรกของชีวิตด้วย แล้วก็ปัญหาไม่ได้เยอะมากแล้วถ้าฉีดปากครั้งแรกของชีวิตพยายามเลือกตัวที่อ่อนที่สุด ถ้าเรายังกล้ากลัวหรือเคสแบบนี้ไม่รู้ปัญหาคืออะไร แต่ก็อยากลองฉีดเนี่ยให้ฉีดตัวอ่อนไปเลย มันจะเป็นแค่ความชุ่มชื่น ทรงมันอาจจะไม่ได้ดัดมากนะคะ แล้วมันก็อยู่แค่6 เดือน หรือว่าสักประมาณ4 เดือนมันจะเริ่มสลายละรอบหน้าเฮ้ยเราอยากเปลี่ยนทรงอยากยกมุมปากเราค่อยขยับมาฉีดตัวที่หนักแน่นกว่านี้